สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พี่ข้าวจะมาเล่าประสบการณ์ในการทำคลิปดารา ว่าทำไมไม่ผ่านการอนุมัติ และทำยังไงถึงจะให้ผ่านการอนุมัติ มาฟังในคลิปค่ะ การที่เราจะทำคลิปดารานะคะ 1. เนื้อหา อย่าให้ซ้ำ กับช่องอื่น แล้วก็ทำเนื้อหาให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถึงจะผ่านกฎของระบบ แล้วก็การที่เราทำเนื้อหา ระบบจะถือว่าเราทำซ้ำและก็ดัดแปลง จะไม่ผ่านการอนุมัติ กรณีเช่นช่องพี่ข้าวตอนนี้กำลังรออยู่ว่าจะผ่านการอนุมัติไหม แต่พี่ข้าวลุ้นอยู่ว่าจะผ่านหรือเปล่า พี่ข้าวว่า ผ่านยาก เพราะว่าตอนแรกพี่ข้าวทำนะ มันก็ทำแบบงูปลาปลาใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่ากฎเขาจะทำยังไง พี่ข้าวได้ประสบการณ์ในส่วนที่ทำคลิปดาราเนี่ยว่า ทำยังไงถึงจะผ่านการอนุมัติ ในการทำคลิปดารา บางคนก็กลัวเนื้อหาลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ดารามีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะหาในที่ไหนหายังไง ที่เป็นภาพสาธารณะของดารา ในการที่จะทำให้ผ่านการอนุมัติ เราต้องทำคลิปที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเราเอง ใส่เสียงประกอบ ที่เป็นเสียงของเรา ระบบถึงจะไม่ว่าเราทำเนื้อหาคลิปซ้ำ กรณีที่เราทำ ใส่เพลงใส่อะไร ใส่เพลงก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่ว่าเราต้องใส่เสียง เอฟเฟกต์บ้างใส่เสียงพากย์เรา ให้มันเป็น เอกลักษณ์ช่องเรา เนื้อหาจะได้ ระบบจะได้ไม่ว่าเนื้อหาเราไปซ้ำกับ คลิปอื่นๆเพราะว่าที่พี่ข้าวทำมา บางคลิปพี่ข้าวก็ใส่บ้างบางคลิปพี่ข้าวก็ไม่ได้ใส่เสียงเพราะว่าเราไม่ได้รู้ชัด ศึกษารายละเอียดอยู่ว่าการทำคลิปดาราเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดว่าเรา รู้ว่าต้องทำแบบไหนแบบไหนนะถึงจะผ่านการอนุมัติ ทำแบบไหนถึงจะไม่ผ่าน ตอนนี้พี่ข้าวก็ศึกษาอยู่กับช่องน้องอินว่าเราจะทำยังไงต่อ ที่เราทำผ่านมาเพราะว่าเนื้อหาเรา ทางระบบว่าเราไปทำซ้ำดัดแปลง นี่แหละคือข้อกฎเหล็กของระบบ YouTube เนื้อหาดัดแปลง คลิปซ้ำ พี่ข้าวขอแนะนำเพื่อนๆที่ทำคลิปดารานะ ถ้าเป็นวิดีโอที่ไม่ใช่ของเราอย่าลงเด็ดขาดถึงลงไปยอดวิวเยอะ ผ่านกฎ ผ่าน 4,000 ชั่วโมงผ่าน อะไรต่างๆที่ระบบข้อกำหนดระบบ YouTube ก็ไม่ผ่านการอนุมัติให้สร้างรายได้อยู่ดี เพราะว่ามันไม่ใช่คลิปวิดีโอเรา ถ้าเป็นคลิปวิดีโอเราทำเองตัดต่อเองใส่เสียงภาคของเราเอง เปอร์เซ็นต์การอนุมัติมีแน่นอนแต่ว่าของพี่ข้าวก็ ยังรอลุ้นอยู่ว่าจะผ่านไหม เพราะว่า ทางระบบ ตอนนี้ช่องพี่ข้าว ต้องโทษแบน3 เดือนข้อหาละเมิดชุมชนเนื้อหารุนแรง เพราะว่าพี่ข้าวลงข่าว ที่เขากราดยิง ช่องไหนที่ลงเจอข้อหาละเมิดชุมชน ถ้าช่องไหนเจอละเมิดข้อหาชุมชนนะเตรียมทำใจไว้เลย ว่าต้องโดนแบน3 เดือนแน่นอน ถึงจะโพสต์ได้ถ้าโดนข้อหาละเมิดชุมชนครั้งแรก ทางระบบมีเมลแจ้งมาว่า ทางช่องจะไม่มีผลกระทบแต่ว่าเราก็โดนลงโทษอยู่ดี ถ้าผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงมาแล้ว ก็เขาก็ยัง ไม่อนุมัติอยู่ดี ก็ต้องรอที่เขา ระบบ ว่าเขาจะลงโทษเรายังไง เรามาพูดต่อเรื่อง ทำคลิปดารายังไงให้ผ่านการอนุมัติค่ะ ยังไงพี่ข้าวจะแนะนำทุกคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับดารานะคะว่าให้ไปโหลดภาพที่ Facebook เพราะว่า Facebook เป็นภาพสาธารณะ จะยังไงก็ ทำคลิป ให้ใส่เสียงภาคของเราเอง และก็ทำคลิปให้แตกต่างจากช่องอื่นๆที่เขาทำเน้นความสนุกความสนานเฮฮา ในคลิปนะคะ มันจะได้ไม่ไปซ้ำกับคลิป คนอื่นที่เขาทำยิ่งทำคลิปให้แตกต่าง ยิ่งจะ ระบบยิ่งจะดูว่าเราไม่ทำซ้ำกับคลิปอื่นๆแล้วก็ถ้าจะทำช่อง YouTube พี่ข้าวแนะนำให้ทำช่อง กินจะขาวสะอาดที่สุด แล้วก็คนจะติดตามเรา ไปเรื่อยๆ ดูอย่างช่องใหญ่ๆช่องครู ที่เขากินช่องกินตอนแรกเขากิน เห็นแต่ปากนะตอนนี้เขามีโฆษณาเข้าเขามีคนติดตามเป็นหลักแสน แต่ละคลิปที่เขาทำกินแค่กินส้มตำนะ คนดูเป็นแสนๆเป็นล้าน นั่นแหละพี่ข้าวถึงแนะนำว่า ให้เราทำช่องกิน จะรุ่งที่สุด ตอนแรกเราก็ค่อยๆ ไต่เต้าไปเรื่อยๆเนาะช่องกินนะแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องลงทุน ถ้าใครมีทุนทรัพย์ก็ทำช่องกินผ่าน นะพี่ข้าวว่า นี่แหละเกี่ยวกับการทำคลิปดารา มีผลสุ่มเสี่ยงที่เราทำคลิปซ้ำ ปัญหาของพี่ข้าวคือการทำคลิปซ้ำ ตอนนี้พี่ข้าวโดนโทษแบนอยู่3 เดือนก็ภายในวันที่9นี่แหละ9 พฤษภาถึงครบกำหนด3 เดือนก็มารอลุ้นว่าช่องพี่ข้าวจะผ่านไหม พี่ข้าวจะไปต่อหรือจะพอสำนี้ ยังคิดอยู่ ถ้าพี่ข้าวทำต่อนะ ก็คงจะทำแบบบันทึกความทรงจำของเราไว้ดูเล่นๆตอนเราสักวักสักแอ๊กโนนเนาะ ก็ตอนนี้ยังคิดอยู่ เพราะว่าทำ YouTube เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้เงินเขาง่ายๆนะ มันเป็นเรื่องที่ยากเกินตัวเรามากเลย ยิ่งเรามาทำคลิปสุ่มเสี่ยงแบบนี้ พี่ข้าวคิดอยู่ว่ามันสุ่มเสี่ยงก็มีคนมาบอกมาแนะนำหลายๆเรื่อง เราก็ทำเองเราจะได้รู้ประสบการณ์มาบอกเพื่อนๆได้ว่า ทำแบบไหนทำยังไงเนาะ ก็พี่ข้าวก็มาแนะนำน้องๆมาเล่าประสบการณ์การทำคลิปดาราว่า ทำยังไงให้ผ่านไปหาภาพที่ไหนทำยังไงบางคนมาบอกว่าภาพมันเสี่ยง มันเสี่ยงจริงภาพดาราทุกท่านเขามีลิขสิทธิ์อยู่เฉพาะในตัวของเขาอยู่แล้วเนาะ แต่เราต้องไปหาที่ ในวิกิพีเดีย สารานุกรม ของ Google แล้วก็ของ YouTube พี่ข้าวก็มาแนะนำ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้น้องๆพี่ๆน้องๆได้รู้ว่า การทำคลิปดารามันมีปัญหายังไง ก็มารอลุ้น คลิปพี่ข้าวนะว่าจะผ่านกฎไหม วันที่ 9 พฤษภาคมเนี่ย ครบกำหนด 3 เดือนที่โดนลงโทษในกรณีที่พี่ข้าวไปลงข่าว เขาบอกว่าเนื้อหารุนแรง วันนั้นช่องยายพินก็โดนนะแกไปถางป่า บอกว่าถางป่าทำไมโดน ละเมิดชุมชนว่าเนื้อหารุนแรงเขาเห็นอาวุธไง อาวุธเสียงเด็กร้องไห้ตีแมวตีหมาตีเด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย แล้วก็เห็นเลือดอะไรเนี่ยไม่ได้เลย ยิ่งถ้าโดนเนื้อหาไป1ข้อนี่ก็จะโดนทำโทษไป3 เดือน ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยแต่ละช่องที่ทำ YouTube นะ พี่ข้าวก็ได้ประสบการณ์มาเยอะในการทำดู YouTube เนาะก็มาเล่าให้น้องๆพี่ๆฟังว่าปัญหามันเป็นแบบนี้ ตอนแรกเราก็ ได้ยอดวิวเยอะการทำดารานะ แต่ว่าคนมาดูเยอะจริงแหละแต่ว่าดราม่านี่ก็เยอะเหมือนกัน พอมาถึงจุดที่ผ่านกฎแล้ว อย่างกรณีช่องน้องคนชื่ออะไรไม่รู้เขาเล่านิยายนะ นั่นก็บอกผ่านกฎผ่านซับนานแต่ว่าไม่มีโฆษณาเข้ามันก็คงจะกรณีเดียวกันเนี่ย เขาหาว่าเป็นคลิปซ้ำ เพราะว่าการอ่านนิยายเนี่ย ก็ไปลอกเลียนแบบเขามาอย่างนี้ระบบจะตีว่าเราไปลอกแบบเขามา ไม่ใช่ เนื้อหาของเราแค่ตำส้มตำนี่เราต้องตำให้เห็นตัวตนเรานะไม่งั้นเขาก็จะว่าลอกเลียนแบบ เป็นคลิปซ้ำแค่ตำส้มตำนะ ต้องตำให้เห็นคนตำให้เห็นตัวตนเราว่าเราเป็นคนทำเองไม่งั้นเขาก็ว่าเป็นคลิปซ้ำ เผยแพร่ซ้ำไม่ได้เลย พี่ข้าวมาอยู่ในสวนเนี่ย <laughs> ก็มาเล่าประสบการณ์ในการทำคลิปดาราให้ฟังเล็กๆน้อยๆ ก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าเป็นยังไงเพราะว่า จะทำต่อไปไหมหรือจะเลิก ถ้าพี่ข้าวทำต่อก็คงจะไม่ทำเพื่อรายได้นะ มันคงเป็น ไกลตัวเราที่เราจะได้เงินเขาเนาะเราก็ต้องหาเองแหละ <laughs> แก่แล้วไม่รู้จะเอาไปทำไมเงินจริงไหม ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พี่ข้าวมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าทำไมคลิปดารายอดวิวเยอะถึงสร้างรายได้ไม่ได้ เพราะว่าระบบ YouTube เขาว่าเราไปลอกคลิปไปซ้ำกับของคนอื่น ถึงจะเป็น คลิปที่เราทำเองก็ตามแต่นะยิ่งถ้าใครไปโหลดวิดีโอคนอื่นมาลงไปโหลดวิดีโอคลิปดารามาลงนะยิ่ง เรียบร้อย สร้างรายได้ไม่ได้ทั้งช่องเลย นี่แหละพี่ข้าวจะได้มีประสบการณ์บอกน้องๆได้ ว่าทำไมถึงสร้างรายได้ไม่ได้เกี่ยวกับการทำ YouTube ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงก็พี่ข้าวก็จะพิจารณาตัวเองว่าจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ ยังไงพี่ข้าวก็จะช่วยดันน้องๆที่ยังไม่ผ่าน ช่วยดันที่พี่ข้าวเคยไปช่วยนะ ก็ยังจะช่วยอยู่ กันต่อไปอะค่ะ ยังไงก็ฝาก ไว้น้องๆไว้เพียงแค่นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ